สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ <coughs> พักผ่อน อ่า เปิดมาเป็นสี่ดาบเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ย มันสถานการณ์ทั่วไปอาจจะยังนิ่งๆนะคะ ยังไม่ได้อะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะคะ ก็การรอคอย <laughs> นะ นิ่งแล้วก็รอคอยนะคะ โอ้โห <coughs> ยังต้องรออะไรใหม่ๆ รอสิ่งใหม่ๆ รอโชค รอโอกาสนะ ในตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นคือรอนี่รอนานแล้วนะ ยังหมายถึงคนที่รอ <laughs> รอเงิน รอโชค รอลาภ อ่ะ นะคะ ที่จะได้มาด้วย เก้าสมหวัง ได้แล้วนะคะ สมหวังแล้ว หลังจากที่รอกันมานาน อืม แม่ สมหวังแต่สมหวังไม่ได้ แม่ เราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงโครงการเนาะ <laughs> นะคะ บางทีก็ บางคนก็รอนานนานแล้วก็ไม่ได้นะ บางคนได้ บางคนไม่ได้เนาะ อันเนี้ย ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อ่า น่าจะดีกว่านะคะ อย่าไปพึ่ง อย่าไปคาดหวังอะไรกับใครให้มันมากนักนะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย มันหลายเรื่องนะ หลายอย่างนะคะ บางคนแบบจะได้ เอ่อ โปรเจกต์ใหม่ เอ่อ หรือรอแบบกำลังจะไปสมัครงานอะไรเงี้ย รอเรียกสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะเห็นว่าเหมือนกับว่าเราอะพยายามไปมาหลายที่ด้วยนะคะเนี่ย พยายามไปมาหลายที่ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยที่อาจจะช่วงนี้เนี่ยคือพยายามที่จะแบบวิ่งหางานให้มันเยอะขึ้นให้มันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีก็อาจจะต้องลองไปที่ใหม่ๆ อืม อย่างนี้ดีกว่านะคะ คือไพ่ใหม่มาก็ด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานอยู่ เอ่อ ทำงานอยู่ที่เดิมเนี่ย มันไม่เติบโตไม่ก้าวหน้า อ่า ลักษณะของไพ่ก็คือลองไปที่ใหม่ก็น่าจะดีกว่า ลองเปลี่ยนไปที่ใหม่ดูนะคะ ก็จะในลักษณะนั้น ถ้าอยู่ที่เดิมก็ถามว่าเติบโตไหมก็อาจจะไม่ได้เติบโตอ่ะ เอ่อ คือคำว่าเติบโตหมายถึงเติบโตในหน้าที่การงานนะคะ การเติบโตในหน้าที่การมัน มันนำมาซึ่งตำแหน่ง มันนำมาซึ่งเงินเดือน อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดว่าที่เราอยู่นี่มัน มันอาจจะไม่ถึงว่าที่ที่เรา ที่เดิมที่เราทำงานเนี่ยคืออาจจะตันแล้วก็ได้นะ มันก็มีหลายสาเหตุนะ อาจจะเป็นวุฒิเป็นความสามารถเป็นประสบการณ์ หรืออาจจะหมายถึงว่า เอ่อ การทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเข้ากับใครไม่ค่อยได้ก็ได้นะ หรืออาจจะรู้สึกเหมือนกับแบบอยู่แล้วไม่ค่อยสบายใจก็ได้ไพ่ห้าดาบมาด้วย แปลว่าทำ ทำอะไรก็แลดูจะ <laughs> ไม่ไม่ปลื้มไม่โปรดไม่เป็นที่โปรดปรานอะไรอย่างเงี้ยอืมนะก็เป็นไปได้คือก็ต้องเข้าใจนะคือหลายคนเขาจะเจอสภาวะ นิ่งชะงักอะในหน้าที่การงานอะเออนะคะอาจจะเพื่อนไม่ชอบเพื่อนร่วมงานไม่ชอบเงี้ยเจ้านายไม่ชอบ นะไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่เอ็นดูเงี้ยนะคะ มันก็จะเติบโตยากนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะไพ่ให้ความรู้สึกมันไป ไปที่ใหม่ดีกว่าลองลองเสี่ยงดูอะไรเงี้ยลองเปลี่ยน นะคะคือจริงๆการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมันมันเปลี่ยนหลายอย่างนะคะอย่างตรงเนี้ยเขาอาจจะหมายถึงว่า เอ่อให้เราลอง ปรับทัศนคติตัวเองก็ได้นะคือจริงๆเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้นะเอาดีๆถ้าเกิดว่าปัญหามันอยู่ที่เราเนี่ยบางทีเราต้องคิดก่อนว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอะไรก่อนนะคะอาจจะมาเกิดขึ้นมาจากตัวเราเองหรือเปล่าอ่านะคะก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะคือจริงๆเนี่ย การเข้ากับคนอื่นได้ยากหรือเป็นที่แบบ คนอื่นเขาไม่ชอบเรามันมีหลายสาเหตุถูกปะ หรือเราอาจจะไม่ชอบคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นคือความขัดแย้งมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆอ่าได้ตลอด ท้ายที่สุดแล้วอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะสามารถ อยู่ได้ไหมเข้ากับทุกคนได้ไหมอ่ะนะคะ มัน มันเป็นการปรับตัวอ่ะพูดง่ายๆเนี่ย การปรับตัวในที่ทำงานถ้าเราปรับไม่ได้จริงๆนะรู้สึกว่าไม่ได้ โดนบูลลี่สมมติอะเราอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ไหมคะสำหรับบางท่านเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่า เราการที่เราไม่ตอบโต้ไม่สู้คนอย่างเงี้ยเออ มันมันก็ไม่หยุดนะ <laughs> เขาไม่หยุดนะ ใช่ไหมมันก็จะยิ่งยิ่งเยอะคุณจำเอาไว้นะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณถูกใครบูลลี่แล้วคุณไม่สู้เขากลับเนี่ยนะฮะ เขาก็จะทำอย่างนั้นอยู่ตลอดเดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเหมือนเดิมเขาไม่เลือกหรอกนะบางคนบอกว่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวสำหรับบางคนจะดีนะฮะ มันก็อาจจะดีนะ แต่ว่า สำหรับอีกหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้ส่งผลดีกับเราสักเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดก็ตามนะคะก็ต้องเข้าใจนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่แต่ใดก็ตามนะก็ไปเริ่มใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่มีไพ่ใหม่ดีเนี่ยทั้งเงินทั้งงานด้วยนะแปลว่า ถ้าคุณอยากจะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตตัวเองนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพูดตรงๆนะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้อย่างแล้วเสียอย่าง จะเป็นในลักษณะนั้นคุณอาจจะสบายใจขึ้นก็ได้อ่าแต่คุณอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเป็นการชดเชยนะคะแต่ว่าชีวิตต้องเดินหน้านะเนี่ย ชีวิตมันต้องเดินต่อไปนะคะ ถ้าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะชีวิตมันก็จะดีขึ้น อ่าแล้วมันก็จะค่อยแบบ ดีขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่การตัดสินใจของเรานะ ว่าตอนนี้เราอยากจะทำอะไรมากกว่าแล้วก็เราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนมากกว่านะคะเพราะนั้นจริงๆของคุณดีทั้งสองอย่างนะทั้งการเงินและการงานถือว่าดีเริ่มต้นใหม่ดีกว่าก็จะลักษณะนั้นนะคะไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องกังวลนะคะสิ่งที่สำคัญคือว่าเวลาที่เราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าการเริ่มต้นอ่ะมันมีความเสี่ยงมันมีความยากมันมีความลำบากมันมีคู่แข่งอยู่เสมอโคตรจะธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งเป้าให้มันดูเวอร์วังอลังการอ่ะ ของทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นนะคะ ขึ้นอยู่ว่าจะเร็วหรือจะช้า ขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราเลือกใช้นะคะ และสิ่งที่สำคัญคือโอกาสผิดพลาดมีได้อยู่เสมอ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนะคะ คือเมื่อรู้ว่าพลาด ต้องปรับปรุงและแก้ไข แค่นั้นค่ะ อ่า เพราะชีวิตของเราเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนกันทุกคนนะ เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ในสถานการณ์ชีวิตของเรา ณ ตอนนี้ การที่เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็พิจารณาดูนะคะว่าส่วนไหนของชีวิตเรา มันควรจะต้องถึงเวลาแล้ว อ่า ที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่บอกนะ มันอาจจะถึง อ่า ทัศนคติความคิดของเราก็ได้นะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานนั้นก็ได้ อาจจะเป็นนิสัย อ่า นะ กินเยอะกินจุเนี่ย อีเก้า อีเก้าถ้วยเพื่อน อร่อยปาก อ่า นะ มีความสุข enjoy นะคะ การ การที่เราทำอะไรตามใจตัวเองอะ นึกออกไหมคะ ตามใจตัวเองคืออะไร หลายอย่างนะ เนี่ย อย่างที่บอกว่ากินเยอะ ไอ้นู่นก็อร่อย ไอ้นี่ก็อร่อย เที่ยวเยอะ ดื่มเยอะ ช้อปปิ้งเก่ง อะไรเงี้ย ทุกอย่างหมดเลยนะคะ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข เนี่ย นี่คือไพ่ตัวนี้นะคะ ทำแล้วมีความสุข แต่ไอ้ความสุขมันจะนำมาซึ่งความสูญเสีย ความผิดพลาดนะคะ ไพ่สามใบนี้นะ ความสุขจะนำมาซึ่งความสูญเสียและความผิดพลาด เพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งอย่างอาจจะไม่ได้คิด ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิด สมมุตินะคะ สมมติคนอ้วนเนี่ย อ่ะ อยากลดความ อยากลดน้ำหนัก <laughs> แล้วก็ใช้แบบไวๆควิก นึกออกไหม เออ ทางเลือกที่แบบรวดเร็วอ่ะ คนเรามันมีความขี้เกียจ บอกให้ไปออกกำลังกายคุมน้ำหนัก มันช้าไม่ทันใจอ่ะ อยากได้แบบเร็วๆ คุณก็จะเสี่ยง ไปซื้อไอ้นั่นมากิน ไปซื้อไอ้หนนมากินเนี่ย ไอ้ที่ถูกกินก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี ใช่ไหม เห็นคนรีวิวว่าเห็นผลนู่นนี่นั่น คือสภาพร่างกายการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ การที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาได้ผลซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะ สมมติว่าจริงอ่ะ สมมติว่าจริงรีวิวจริงได้ผลจริงเนี่ย เขาทำได้ลดได้ แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกเนี่ยว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง เขาได้รีวิวชีวิตเขายี่สิบสี่ชั่วโมงให้เราดูไหมล่ะ ก็ไม่ เขาแค่บอกว่ากินแล้วดี คือมัน มันเต็มไปด้วยข้อมูลที่แบบชวนเชื่อซะเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังการโฆษณาชวนเชื่อ เจ็ดถ้วย ชวนเชื่อ อีดอกนั่นก็ดี นี่ก็ดี นี่ดีหมด นึกออกไหม ในขณะที่ <laughs> อีกฝ่ายก็กินนั่นนั่นก็ไม่ได้ กินนี่ก็ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม ท้ายสุดก็คือเราต้องหาอะไรก็ตามที่มันเหมาะสมกับตัวเองนะคะ คือมันสมดุลกับชีวิต เบิกหลักพื้นฐานน่ะ คุณกินอะไรเข้าไป คุณก็ได้อย่างนั้น ถูกไหมคะ คุณทำอะไรคุณก็จะได้อย่างนั้นนะคะ ร่างกายเราเป็นตัวตอบสนองนะคะ เป็นตัวที่แสดงออกให้เราได้รู้ว่าทั้งหมดที่ทำมา มึงทำตัวเองทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ย คุณก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อ่า นะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองค่ะ นะ ช่วยเหลือตัวเองก็จะเป็นลักษณะนั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็แค่ยกตัวอย่างนะให้ฟังจะได้จะได้เห็นใจจะได้เห็นภาพ นะคะคือบางครั้งอย่างที่บอกไงคะว่าบางครั้งนี่คือเราจะไปคาดหวังอะไรที่มันแบบลมๆแล้งๆเนี่ย เออเราคิดว่ามันจะดีมันจะมันมันไม่ได้หรอกส่วนใหญ่ก็ ถูกหลอกซะเยอะไอ้คำว่าดีนี่ก็ไม่รู้มันดีเพราะอะไรนะคะเพราะนั้นก็ศึกษาหาข้อมูลเยอะๆนะคะฟังเยอะๆเนี่ย นะคะโดยเฉพาะเวลาฟังอ่ะ ก็ต้องฟังคนที่เขาจริงจังจริงใจไม่ใช่คนที่หลอกขายไอ้พวกรีวิวส่วนใหญ่รีวิวไปสักพักหนึ่งเหมือนกับบางคนอย่างเงี้ย อืมนะ ออกมาช่วยแนะนำนู่นนี่นั่นท้ายสุดขายของ ถูกไหมคะอย่างบางคนเนี่ยอย่างบางอาชีพนะเนี่ยออกมารีวิวให้ความรู้นี่นั่นสุดท้ายก็อัพค่าตัว ถูกไหมทั้งหมดมันคือการตลาด ถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดค่ะ เพราะมันเป็นอาชีพเขาทำได้ไม่ผิดแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องใช้วิจารณญาณสักนิดนึงนะคะไม่ใช่แบบโอ้ใครพูดอะไรนี่เชื่อเก่งอะไรเก่งอยู่นี่คือแน่นอนว่าอินฟลูเอนเซอร์เขาจะมีอิทธิพลนะคะในการตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าถูกไหมคะ อ่ะคือแต่แน่นอนว่าอินฟลูแต่ละคนเนี่ย มันก็มีทั้งจริงใจแล้วก็ไม่จริงใจ บางคนเขาก็จ้างมาบางคนก็ทำเป็นงาน ถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ะต้องใช้วิจารณญาณนะคะเวลาที่ฟังใครเนี่ยนะคะ ฟังก็ฟังให้มันแบบ อย่าไปปักใจเชื่อว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันจะจริงทุกอย่างทุกกรณีทุกเรื่องทุกสิ่ง เอาอะไรมามั่นใจก่อน นึกออกไหม แล้วสังคมในสังคมทุกวันนี้คือให้ ฟังหูไว้หูดีที่สุดนะคะให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะบางคน เอฟ เร็ว เอฟ ไวเนี่ย ก็ไม่เห็นเป็นไรฉันชอบเขาอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณชื่น ด้วยความชื่นชมชื่นชอบแต่ว่า นั่นก็แปลว่าตัวคุณเองก็กำลังใช้ชีวิตบนความเชื่ออ่านะคะเชื่อว่าเขาไม่โกหกเชื่อว่าเขาหวังดีกับเรา เป็นญาติกันเหรอ <laughs> ญาติก็ไม่ใช่ <laughs> อ่ะใช่ไหมแต่บางเรื่องที่เขาแนะนำดีก็ดีไปนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เขาขายของเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปเอาแบบประวัตินู่นนี่นั่นเข้ามาใช่ไหมถูกหลอกกันเยอะแยะ เป็นข่าวโคคึกโครมอยู่ตลอดเวลาก็เพราะนี่แหละหลงเชื่อถูกไหมคะเนี่ย หลงเชื่อเนี่ยผิดหวังเสียใจนะโอ้โหหลอกกันได้นึกออกไหมอ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาว่าในช่วงนี้นะคะอินฟลูเยอะอะไรเยอะนะคะทุกคนเขาก็ต้องการ engagement ทุกคนเขาก็พูดดีทั้งหมดแหละ นะคะแต่ส่วนที่ดีก็ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูดีที่สุดนะคะอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะในช่วงนี้นะคะ อาจจะซับจางได้ <laughs> ใช่ไหมคะอาจจะดวกเพราะว่าไอ้ห้าถ้วยมันความสูญเสียมันสูญเสียหลายอย่างอะเสียใจผิดหวัง disappoint ผิดหวังอะเข้าใจไหมเราอาจจะรู้สึกผิดหวังกับเขาก็ได้เราอาจจะรู้สึกเคยรู้สึกดีๆด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มาผิดหวังซึ่งจริงแล้วเนี่ย อาจจะไม่ใช่แม่พระออนไลน์ก็ได้นะ <laughs> หรืออาจจะเป็นคนที่เราชื่นชมชื่นชอบอะไรเงี้ยนะคะแต่หมายถึงว่าคนที่อยู่ รอบๆหรือคนที่คือมันมันอยู่ห่างไงเพราะฉะนั้นมันก็ให้ความรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ห่างๆตัวเราอะไม่ใช่คนไม่ใช่ไม่ใช่คนใกล้ชิดนะคะบางทีเนี่ยเผลอๆบางทีคนใกล้ตัวเตือนสติอีนี่ไม่ฟังก็มีนะเนี่ย อืมนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะในช่วงนี้นะคะอย่าไปไว้ใจคนให้มันมากนักนะคะโดยเฉพาะคนที่แบบ หวังผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาไม่ได้ซื่อเขาไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่ต้นแหละคุณนะทุกสิ่งที่เขาทำนำเสนอก็คือก็ดูเพื่อความ entertain น่ะอืมนะดีกว่านะคะ ส่วนที่เหลือนั่นก็ต้องใช้วิจารณญาณนะจ๊ะดีที่สุดนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือเรื่องของการงานเนี่ยนะคะการงานการเงินจริงๆแล้วเนี่ยคือ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตของเรานะคะแต่ว่าก็ ไปทำอะไรใหม่ๆอืมหาสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตจะดีกว่านะการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเนี่ยบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ในการเดินทางนะสำหรับบางท่านนะคะคืองานที่ต้องเดินทางบ่อยๆจะดีนะคะจะได้งานใหม่มาเรื่อยๆนะคะ <laughs> บางคนบอกก็ไรเดอร์ <laughs> จริงวิ่งทั้งวันใช่ไหมคะ <laughs> แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไรเดอร์เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องโยกย้ายสับเปลี่ยนนะคะหมุนเวียนซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่เราต้องเดินทางไปมา เรื่อยๆเราอาจจะย้ายบ้านย้ายที่ทำงานเนี่ยก็ได้หรือการ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนสถานที่ไปดูงานอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแต่ถ้าว่าการเจริญเติบโตนี่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเราจะได้อย่างเสียอย่างนะคะอาจจะไม่ได้สมหวังในทุกเรื่องแต่ว่า ก็ค่อยๆปรับนะคะค่อยๆกลับค่อยๆแก้ไปนะคะเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นในอนาคตนะคะมันจะมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าความเสี่ยงก็นำมาซึ่งโอกาสด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ถ้าชาวราศีเมถุนเนี่ยนะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตให้คว้านะคุณเนี่ยสิ่งใหม่ๆมันจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแนะนำให้คือคว้าเอาไว้นะคะคว้าอย่าคิดเยอะนะคะทำค่ะนะคะมันคือโอกาสที่ดีนะคะให้เราได้เริ่มต้นนะก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อ่ะมาดูในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าเนาะเป็นยังไงแม่เลขหนึ่งมันมาเยอะ <laughs> อ่ะถ้าเกิดว่าใครที่มีมีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะก็ทรงๆนะยิ่งคือสิกาเป็นช่วงของการพักผ่อนการหยุดนิ่งไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยทำอะไรนะคะก็แค่รออะไรบางอย่างให้ไม่จนกว่าจะมา จนกว่าจะถึงจุดเปลี่ยนอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะคะบางทีถ้ามีแฟนอยู่ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอืมแต่จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะให้กับชีวิตได้ได้เปลี่ยนบ้างก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอาจจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ของคุณบ้างนะคะอาจจะเป็นคนที่มาชักชวนชักชวนอ่าเนี่ยนะคะ enjoy party hang out นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะนั้นก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะให้รักษาสุขภาพนะคะในขณะเดียวกันคนที่เข้ามาเนี่ยสนเสเฮฮากับเราเนี่ยนะคะความที่มันมีมากหน้าหลายตาเพราะนั้นก็เลือก เลือกคบคนสักนิดนึงนะคะเขาบางคนอาจจะไม่ได้มีเจตนาดีกับเราก็ได้ อย่างที่บอกนะคะว่าอย่าไว้ใจใครนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะคืออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะเพราะเราก็ไม่รู้มันเข้ามาด้วยเหตุผล ด้วยเขาเรียกเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรเราไม่รู้หรอกแต่ว่าแน่นอนว่า enjoy อ่ะเออมันเหมือนเข้ามาสนุกเข้ามาคุยเข้ามาตีสนิทก็ได้นะนึกออกไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะเข้ามาติดตามอะไรเงี้ยเข้ามาเข้ามาหยอดอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะแต่หยอดหวังอะไรไม่รู้นะแต่เป็นว่าคือคนพวกนี้มันจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนั่นแหละในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นก็มีคู่ก็อาจจะไม่ได้แบบถึงขนาดหวือหวาหรือมีเรื่องอะไรวุ่นวายมากนักแต่มันมีสองใบนะคะคือห้าดาบกับเจ็ดถ้วยเนี่ยแหละนะคะก็อาจจะเป็นคนที่เคยติดต่อมาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ยังยังตามเราอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรามาระวังให้เราระวังอะไรก็คือคนที่เข้ามา follow อ่ะเข้ามาคอยตามติดชีวิตคนเราบางคนก็คือนึกออกไหมบางคนนี่ไปไหนมาไหนมึง เช็คอินตลอด <laughs> เขารู้หมดว่าคุณทำอะไรที่ไหนใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นคนมาคอยติดตามมาคอยดูเออเป็น follower นะชื่อมัน follower มันก็แลดูดีนะใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ follower คุณกลายเป็นมิตรอย่างเงี้ย <laughs> กลายเป็นมิจฉาชีพนี่แย่เลยนะคะเอาเป็นว่าระมัดระวังแล้วกันนะคะในช่วงนี้อย่าเชื่อใครมากนะคะโดยเฉพาะคนที่เราไม่ได้สนิทนะคะเฮฮาปาร์ตี้ได้คุยกันสนุกได้แต่แค่นั้นนะคะให้หยุดเพียงแค่นั้นพอนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกินเลยนะแล้วนำมาซึ่งปัญหาให้กับชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้กันนะ ทีนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของปาก ทะเลาะวิวาทอะไรก็ไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ก็ แลดูจะไปไหนไปกันเฮไหนเฮนั่นมากกว่านะเพราะเรื่องของปัญหาของความสัมพันธ์ก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่มักจะเกิดขึ้นมาจากคนอื่นนะคนอื่นทำอะไรยุแยงอีดอกเห็นเพื่อนมีความสุขไม่ได้อะไรเงี้ยนะยุแยงเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกนะคะต้องหูหนักนะคะฟัง ฟังความแบบฟังความอย่าฟังความข้างเดียวฟังหูไว้หูบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วนะ นะในเรื่องความรักก็เหมือนกันฟังหูไว้หูใครพูดอะไรอย่าไปเชื่อ นะคะบางทีเขายุแยงอ่ะบางทีนะ บางเขาเรียกอะไรบางคนก็ หยอกล้อไปเรื่อยอ่ะคุณเข้าใจไหมมันก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อยอ่ะพูดเรื่อยแย่เรื่อยอ่ะพูดเล่นบ้างจริงบ้างอะไรเนอะไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคนพวกนี้แหละที่จะทำให้ปัญหาของความสัมพันธ์เรา <laughs> ที่จากที่ดีๆอยู่แล้วนะ <laughs> กลายมีประเด็นอ่ะเออก็จะเป็นเพราะฉะนั้นถ้าระวังตัวเองก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ นะคะ ระวัง คนอื่นดีกว่านะคะพวก พวกที่แบบชอบยุแยงตะแคงรั่วนะบ่าวช่างยุนะบางช่างยุพวกนี้นะระวังระวังดีกว่าเนาะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของคนโสดบ้างโหไพ่ เนี่ยมันมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนะสำหรับคนโสดเนี่ย ที่แบบแลดูจะไม่ค่อยสูงสิงเนี่ยไอ้พวก อยู่กับที่อ่ะไม่ค่อยไปวุ่นวายอะไรกับใครไม่ค่อยสูงสิงอะไรกับใครไม่ค่อยคุยกับใครไม่ค่อยติดต่ออะไรกับใครเนี่ยนะคะชอบใช้ชีวิตคนเดียวตอนนี้เดี๋ยวในอนาคตมันจะเปลี่ยนนะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกไว้คือมันมีเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานอาชีพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเจอคนใหม่ๆแล้วคุณอาจจะอยู่คนที่ชอบนะ อืม นี่แหละการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แหละอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเดินทางเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงที่อาจจะเป็นคนที่เราร่วมงานด้วยนะคะ ได้คุยกันนะได้ไปสูญเสียแต่แต่มีแต่อีกแล้วนะคะ แต่ก็ได้แค่นั้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าได้เจอคนใหม่ๆมีโอกาสใช่มีโอกาสเจอและเจอจุดชอบด้วยแต่ว่าเป็น ความชอบแบบชั่วครั้งชั่วคราว อ่าเพราะฉะนั้นก็อารมณ์แบบ One night stand อะนึกออกป่ะ One night stand เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยึดติดนะจำเอาไว้นะคะ เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาเขาไม่ได้จริงจังกับเรา นะอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน อืมแล้วก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอ แค่นั้น จบปิ้งนะคะเพราะฉะนั้นโสดก็ยังโสดอยู่นะอย่าเอาใจไปเล่นนะไม่งั้นคุณจะชีช้ำนะบอกเลย เสียใจแน่นอนนะคะ ทั้งเจ็ดถ้วยห้าถ้วยมารอเนี่ยห้าดาบโอ้โหมัน มันเป็นไพ่ที่ไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องความรักไม่ได้ส่งเสริมในเรื่องความสัมพันธ์นะอีกเก้าถ้วยมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็คือมันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้น สั้นแบบ ก็คืนเดียวไงความสัมพันธ์เพียงแค่คืนเดียว ครั้งเดียวแล้วก็ไป นะแล้วคุณไปจริงจังอะไรอ่ะ ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังนะคะ คนที่เจ็บก็คือตัวเราคนที่เสียใจก็คือตัวเรานะคะ ก็คนที่คาดหวังก็คือตัวเราไงเขาไม่ได้คาดหวังกับเธอนึกออกไหม <laughs> อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยได้เล่นได้เฮฮาได้แต่อย่าเกินเลยนะถ้าคุณไม่ได้อย่าเอาตัวไป แลกอ่ะ ใช้คำนี้ดีกว่า อย่าเอาตัวเข้าไปแลกอย่าเข้าไปเสี่ยงนะคะ คือบางทีไอ้คำว่าเสี่ยงนี่คือ มันไม่ใช่แค่เรื่องอกหักรักคุดแต่มันอาจจะหมายถึงติดเชื้อด้วยด้วยนะคุณนึกออกไหมติดเชื้อโรคที่ไม่พึงประสงค์อ่ะ เอออันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันการที่เราไปคอนแทคใครที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยคุณเอาอะไรมามั่นใจเห็นแต่งตัวดีๆรูปร่างหน้าตาดีก็ไม่ได้ว่าจะสะอาดจริงนะ ถูกไหมเออคำว่าสะอาดนี่คือสะอาดทั้งภายนอกและภายในนะฮะ อืมนั่นแหละแม้กระทั่งตัวเขาเองบางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะฉะนั้น เชื้อโรคร้ายมันก็แอบแฝงอยู่ภายในตัวไม่มีใครรู้หรอกถ้าไม่ตรวจบางทีตรวจไปก็ไม่เจอด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เรามาระวังแล้วกันนะคะ ดูแลตัวเองนะคะหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือมันให้ความรู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยคือคุณอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกรังแกถูกแกล้งอ่ะ อืม เยอะนะ ถูกหลอกลวงเยอะเนี่ยช่วงเนี้ย แล้วมันทำให้เราแบบรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยบางทีแล้วก็ไม่น่าทำกันเลยนึกออกไหม ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ